ค่ะพบกับปอเปี๊ยะการเวลาเสาเรือนในรายการ Kitchen กัน รายการอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆที่คุณก็คิดได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมหลายท่านทราบนะคะว่าโรคร้ายที่เราหวาดกลัวอันดับต้นๆนั้นก็คงจะไม่พ้นโรคมะเร็งค่ะซึ่งโรคนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าไม่มียาชนิดไหนที่รักษาหายขาดได้เลยนะคะวิธีที่เราจะหลีกเลี่ยงมะเร็งก็ต้องหันมาดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะแต่วันนี้ค่ะ Kitchen กันนะคะมีเมนูอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งค่ะแต่จะเป็นเมนูนั้นช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะ กลับเข้ามาสู่รายการ Kitchen กันกับปอเปียแล้วค่ะและตอนนี้ปอเปียก็อยู่กับคุณพลอยแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพลอยคะเรามีเมนูที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งนั่นก็คือ
เมนูนี้ชื่อว่าบรอกโคลีเนื้อปูค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ส่วนผสมของเรานั้นเตรียมไว้พร้อมแล้วเริ่มต้นจากน้ำต้มกระดูกค่ะบรอกโคลี
ค่ะ
เนื้อปู น้ำแป้งมัน ไข่ขาว น้ำตาลทราย แครอทสับ ซีอิ๊วขาว และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถึงความกลมกล่อมของเมนูวันนี้คือ
ค่ะน้ำมันหอยตา Megachef ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมพร้อมแล้วแม่ครัวสุดๆ2คนก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นวิธีทำแรกเลยนะคะเริ่มจาก
ค่ะ เริ่มต้นแรกเนี่ยเราต้องลวกบรอกโคลีก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะบรอกโคลีเนี่ยคุณพี่ลวกให้เรียบร้อยแล้วแล้วจัดรอไว้แล้ว
หน้าตาก็เป็นอย่างนี้
นี่
วิธีลวก
การลวกบรอกโคลีทำไงคุณพี่สอนมา
ค่ะ ก็เวลาเราลวกเสร็จนะคะให้ใส่น้ำเย็นทันทีเลยค่ะเพื่อคงคุณค่าของบรอกโคลีและก็สีสันก็จะได้สวยงดงามแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ คงคุณค่าของสารอาหารในผักของเรานั่นเอง
โอเคครับเสร็จแล้วเราจะมาทำ
ค่ะ ทำน้ำราด
ได้เลยค่ะเริ่มต้นจาก
ค่ะ เริ่มต้นจากน้ำต้มกระดูกก่อนเลยอ่ะ
ค่ะ
ที่ทำเนี่ยง่ายมากนะคะ เหมือนเราทำน้ำราดหน้าค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยเนื้อปู
ค่ะ
จากนั้นเนี่ย เราจะตามด้วยการปรุงรสค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นจาก ซีอิ๊วขาวก็ใส่สักประมาณ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยน้ำตาลทราย
นิดนึงพอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องใส่มากนะคะ กะเอาพอประมาณ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเป็นการเคี่ยวไปในตัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ จากนั้นเนี่ย รอเดือดค่ะ
แต่เราจะมี
ที่ขาดน้ำมันหอย
นี่เลยค่ะน้ำตา Megachef นะคะผลิตจากหอยสาบเลยที่แบบเราไปหาจากน่านน้ำปราศจากสารไบโอท็อกซินด้วยที่ทำให้ท้องเสีย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง น้ำมันหอยตา Megachef เนี่ยก็ใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
นะคะ
พอไหมคะ
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึง
โอเค
ค่ะกลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะคุณพลอย
ค่ะ พอน้ำมันหอย
ค่ะ
เริ่มละลายแล้วตามด้วยนี่เลย
ไข่ขาว
ไข่ขาวค่ะ
ค่ะ
พอไข่ขาวเริ่มสุกน้ำเริ่มเดือดแล้ว
ค่ะ
เราจะตามด้วย น้ำแป้งมันนะคะ
ที่เราใช้ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้อยค่ะ
น้ำแป้งมันนี่ใส่เล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มความเหนียว
ความเข้มข้นของน้ำที่เราจะราดด้วย
ให้กับ ใช่ให้กับน้ำค่ะ โอเค
โอ้โห
ได้ที่แล้ว
ค่ะ
นะ
แล้วก็จะมาราดกับบรอกโคลีที่เราเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นถือว่าเป็นเมนูนี่ รักสุขภาพจริงๆช่วย
ค่ะ ลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งด้วย
ถูกต้องค่ะ
เนื้อปูก็จะไปอยู่ตรงกลางน่าทานทีเดียว พอเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งหน้านะคะด้วยแครอทปั่นแครอทสับใช่ไหมคะ
แครอทสับค่ะ
ละเอียดมากเลย และนี่คือหน้าตาของบรอกโคลีเนื้อปูค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะคะนั่นก็คือบรอกโคลีเนื้อปูนั่นเองค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมของเครื่องดื่มดีกว่าว่าเป็นอะไรแต่วันนี้
ค่ะ
เครื่องดื่มอะไรคะ
วันนี้เป็นเครื่องดื่มน้ำแอปเปิลค่ะเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ช่วยรู้ด้วยว่านิดนึง
ค่ะ
แอปเปิลเนี่ย เป็นสารช่วยลดกรดอาหารในกระเพาะนะคะทำให้ลดความอยากอาหารลง
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ทานแอปเปิลไปเลย1ลูกนะคะสักครึ่งชั่วโมงก็จะช่วย
ค่ะ
fit and firm
ค่ะ
ได้
จะได้ไม่ต้องทานมากอ้วนนะคะเดี๋ยวเราเริ่มดูถึงส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ส่วนผสมนะคะเริ่มจากน้ำแข็งค่ะ
ค่ะ
แอปเปิล เกลือ น้ำปรุงรสแอปเปิล มะนาว น้ำเชื่อมฟรุตโตสค่ะ
ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะทำอะไรดีวิธีทำ
วิธีทำง่ายๆแสนง่ายเลยเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรมาก
เหมือนเดิม ค่ะ
นำทุกอย่างเนี่ยลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็จะเนรมิตออกมาเป็นน้ำแอปเปิลที่แสนอร่อยค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นลูกมือให้เองนะคะเริ่มต้นด้วยแอปเปิลค่ะ
ได้เลยเริ่มต้นด้วยแอปเปิลค่ะแอปเปิลเนี่ยถ้าชอบรสชาติเปรี้ยวนิดนึงออกเปรี้ยวๆหน่อยเพื่อไม่เลี่ยนนะคะก็ใช้แอปเปิลเขียวได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แอปเปิลลงไป
ค่ะ
ค่ะตามด้วย
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดนะคะที่
ใช่น้ำปรุงแต่ง
ใช่ค่ะช่วยเพิ่มกลิ่นให้กับน้ำแอปเปิลของเราค่ะ
แอปเปิลช่วยเพิ่มกลิ่น เขาจะมีกลิ่นหอมจากแอปเปิลนะคะ ด้วยน้ำมะนาวน้ำมะนาวนี้ใส่ไม่ต้องมากนะคะเพื่อตัดรส
ค่ะ
เขาจะตัดความเลี่ยนของแอปเปิลได้และตามด้วยน้ำเชื่อมฟรุตโตสถ้าชอบหวานเหมือนอย่างที่เคยบอกก็ใส่เยอะแต่ไม่ชอบหวานควบคุมน้ำหนักก็ใส่น้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแอปเปิลก็มีรสชาติที่หวานอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ ตามด้วยเกลือ
เกลือเพื่อตัดรสค่ะ
ขอช้อนเล็กไม่มี
ได้ค่ะ
มีไหมเอ่ยโอเค
นี่ค่ะ
ตัดรสนิดนึงค่ะ
นิดหนึ่ง ค่ะนี่เลยน้ำแข็
แล้วน้ำแข็ง
งเย็นชื่นใจค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปนี่ขั้นตอน ง่ายที่สุดเลย
ค่ะ
ปั่นค่ะ
ค่ะ วันนี้แก้วใหญ่เป็นพิเศษ
แก้วสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
เตรียมเพื่อน้องปอเปียโดยเฉพาะนะคะท่านผู้ชม ขอช่วยหยิบหลอดออกนิดนึง
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ นี่เลย ค่ะ
น้ำแอปเปิ้ล
นี่คือน้ำแอปเปิลหน้าตาของน้ำแอปเปิลซึ่งอาจจะดูแบบมาจากเตาที่แบบสดๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ลองดูนะคะหน้าตาน่าทานไหมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือหน้าตาของเมนูวันนี้ค่ะที่เราจะช่วย
เรียบร้อย
ลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งค่ะ นั่นก็คือบรอกโคลีเนื้อปูและก็นี่เลยค่ะน้ำแอปเปิลปั่นค่ะ
น้ำแอปเปิ้ลค่ะ
ชักน่าทานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ
ถูกต้อง
เราจะต้องรีบขอบคุณสปอนเซอร์ผู้แสนใจดีของเราก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Megachef ค่ะและก็ขอบคุณคุณพลอยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ คุณค่ะ
ที่มาช่วยแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพ ลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณใดนะคะ ที่พลาดรายการวันนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะ รับรองว่าช่วยกันต้านมะเร็งได้แน่นอนนะคะ เข้าไปที่ www.thailandtalent.tv ค่ะ แล้ววันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ